สมัยก่อนใครก็ได้เล่นตลกก็ได้ เพราะมันมีที่เล่นมันมีที่ไป คาเฟ่มีเล่น คณะนี้มั่งคณะนี้มั่งแต่ตอนนี้เล่นที่ไหนทีวีเขาก็ต้องดูว่ามันเก่งจริงไหมฝีมือขนาดไหน เอามาเล่นส่งเด็กเขาก็ไม่ไม่กล้าออกทีวีเมื่อก่อนมีมันมีสถานที่ประลองมันมีเวทีให้ชก ถ้ามันมีวิธีฝึกมีคาเฟ่หรือมีร้านอาหารที่รับตลกได้มันก็จะไปได้ แต่ตอนนี้โรงเรียนก็ไม่มีแล้วพวกคาเฟ่เนี่ยเหมือนโรงเรียนนะ ใครเริ่มเล่นตลกใหม่ๆก็ไปเล่นกันเล่นกัน ได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์มั่งมันเป็นการฝึก แต่นี้ไม่มีแล้ว ถ้าจะคลานก็ไปหาก็ของานเล่นเขาก็ไม่ให้เล่น นั่นแหละคือกำลังใจแหละที่เราไม่ได้เขาไม่ให้เล่นเนี่ยจ้างไปเล่นเนี่ยแล้วบอกงวดหน้ามาเนี่ยพอไปถึงปั๊บ เขาบอกว่าคุณไม่ดังผมจะหาคุณซ้ำทำไม ติดอยู่ในสมอง จากวัน มึงต้องจ้างกู คือตลก เล่นแบบนี้ใครจะดูมึงพ่อเกลียดคำดูถูก คิดในใจสักวัน มึงต้องดูกูให้ได้พวกมึงที่ว่ากูเนี่ยมึงต้องดูกูให้ได้ แล้วเราก็ทำได้จริงๆทำจนคนดูเราอะ สู้เท่านั้นที่จะมีหวังชนะแต่ถ้าเราแพ้เราก็แพ้ตลอดชีวิต เราก็ไม่สู้ใครอีกแล้ว แล้วเรามีแฟกตัวเราเข้าไปไหนก็ได้ เขาไม่ให้เล่นให้ขอเล่นด้วยวะ ขอข้าวมื้อก็เอา เขาก็ให้เล่นนะ เรามีวิชาในตัวเราไม่กลัว ถ้าวันไหนไม่มีดนตรีเล่น ก็ขอเล่นลิเกมันก็ได้ ตอนนี้คือลิเกเขาก็ยังมี นี่คือเรามีความรู้ ไม่เคยมีเห็นใครเลยไอ้จิ้มก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นตลกยี่ไอ้แจ๊ดนี่โอ้ย ถุยเลยไม่เอาไม่รู้ ไม่คิดว่ามันจะเป็นตลก ให้มันเรียนก็ไม่เรียนอ่ะไม่รู้จะทำไงแต่ว่าจิตใจเขาจ่อมาทางตลกแล้วไอ้แจ๊ดเราไม่รู้พ่อไปเคยสอนลูกนะ ดูเองนะเนี่ยอยู่ให้ได้ไปให้เป็นแล้วกัน อะไรดีก็เก็บเข้ามาถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งไปให้ทำทุกคนใครมีข้อเสนออะไรมา ลูกทุกคนอยากจะค้าขายอ่ะ ออกรถให้มันไปค้าขาย ลูกตอนนี้จะเป็นนักแสดงเอาเข้ามาอยู่ด้วยกัน ฉันไม่เคยตีลูก ลูกสิบห้าคนไม่เคยแตะ ไม่เคยด่าอีนั่นอีนี่ไอ้นั่นไม่เคยแต่แจ๊ดเนี่ยเราเริ่มมีมีฐานะที่จะเลี้ยงดูเขาได้แล้วแจ๊ดมันฉลาดมันมันรู้ว่า เล่นอะไรได้มันถึงเล่น แล้วก็เป็นคนที่ที่ห่วงมากที่สุดไอ้คนเนี้ยเราเลี้ยงมาทุกคนเราไม่เลี้ยงเขานะมีลูกปั๊บพ่อไปหากินไปเหนือไปใต้ แจ๊ดชอบแกล้งพ่อหน้าเวทีอย่างเงี้ย ที่อะไรที่เราเราไม่ได้เลยมึงก็จะส่งมาให้เพลงนี้เดี๋ยวให้ให้พ่อร้องเพลงนี้ให้ฟัง กูร้องไม่เป็น ได้ก็บอกได้มึงไปบอกก็ได้ไงว่ามึงให้กูร้องเพลงนี้กูไม่รู้กูไม่ร้องไม่เป็น ก็เอากันอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยมันอะไรกูเนี่ยคิดว่าให้มันเอาตัวรอด บางทีเล่นๆไปเนี่ยลองร้องเพลงแม่งก็ตกกางเกงลงมาเลยนะคนก็เฮสะใจ แล้วไม่คิดว่ากูจะอายมันเลยไอ้แจ๊ด มันไม่เชื่อพ่อ ตอนที่แว้นฟ้อกำลังดังๆพ่อเขียนเพลงให้มันนะ แว้นอกหักรอยสักช่วยไม่ได้มันไม่ร้องมันเป็นเพลงช้าเราไม่ถนัดเพลงสตริงเราถนัดเพลงลูกทุ่งเราเขียนเพลงลูกทุ่งให้มันไม่ร้อง ถ้ามันร้องเพลงนี้ ก็ระเบิดไปแล้ว แล้วเสือกมาทำเพลงยับแม่ จบเลย เห็นไหมมึงไม่เชื่อพ่อเห็นไหม เขียนไว้ดีเลยเรื่องจะ ลืมหมดแล้ว แล้วไม่ได้เก็บไปมันไม่เอามันไม่ร้อง มันก็บอกเอาแต่ว่าเอาอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แบบนี้เอาให้เป็นเพลงโจ๊ะเราเขียนเพลงโจ๊ะไม่เป็น เขียนแต่เพลงหวานๆเนี่ยเพลงช้าเขาก็ฟังมึงเพราะมึงดังไปแล้ว มันไม่ฟังเราไงมันจะเอาอารมณ์ของมันเออเลิกมึงเพลงดีจะตายมันไม่ร้องเดี๋ยวคนอื่นมาขอซื้อพ่อก็ไม่ให้เขา พ่อมองไว้นานแล้ว ว่าสักวันเนี่ยตลกมันต้องหมดเพราะว่ามันจำเจแล้วก็ ตลกที่ขึ้นใหม่มาเนี่ยมันยากมาก เพราะไม่มีอะไร ถ้าหลุดจากไอ้แจ๊ดเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าใครจะขึ้นมาแต่มันต้องขึ้นแหละ แต่มันน้อย แต่ก็มีมันจะมีขึ้นมาแหละแต่มันมันไม่เฟื่องเหมือนสมัยก่อนยังไงก็ไม่เฟื่อง มันให้ความรู้ให้ข้อคิดให้เพื่อนฝูงให้เรารู้ว่าคนนี้คบได้คนนี้คบไม่ได้ วงการนี้มันก็ตอแหลไปธรรมดาไม่มีความจริงใจกันหรอกไอ้จริงใจก็น้อยมันมีนะแต่มันมีน้อยเจอหน้าเอ้ยนุช แต่รับหลังก็ด่า มันเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้แจ๊คก็โดนด่าเออ ทำใจเลยลูกด่าแล้วมีคนดูเราอะช่างมันให้มันด่าไปเถอะเราไม่ว่า เขามีปากก็ด่าไปไอ้แจ๊สเนี่ยโดนล่มตั้งหลายครั้งมีคนมันจะตัดคอไอ้แจ๊สตั้งหลายคนน่ะมันตัดไม่ได้เห็นไหมล่ะดวงคนน่ะจะไปฝืนไม่ได้ อย่าดูถูกคนดู คนดูต้องถือว่าเขาคือพระเจ้าเรา ถ้าเขาไม่ดูเขาไม่แชร์เขาไม่ฟังเพลงแก แกก็ไม่มีเกิดแล้วก็พยายามถ้าจะได้ตลก ต้องเป็นคนที่เก่งเก่งคิดเก่งสร้างและเก่งดูดูให้เยอะๆอ่ะ ดูตลกคณะอะไรก็ได้แล้วเอามา สับว่า อันนี้ดีไม่ดีไม่ดีแล้วไม่ดู เอาที่ดีๆเอามามารวมมาสร้างเป็นตลก น้องๆลูกๆหลานๆที่อยากเป็นตลกนะครับ ก็ถ้าเป็นตลก เราไม่ต้องตลกจากใจด้วย ตลกจากบุคลิกของเราต้องดูให้แน่ว่าเราตลกไหม ถ้าเราคิดว่า อยากเล่นตลกอย่างเดียวนะ อย่าเลยลูกอย่าเล่นเลยตลก เพราะว่าตลกตัวนี้มันหากินยากแล้วเพราะว่า อีกไม่กี่ปีมันก็จะหมดไปแล้วใจพ่อนะแต่ยังไงไม่รู้พ่อเคยคิดมานานอยู่แล้วว่า สักวันมันต้องมีอะไรที่มาทดแทน แล้วตลกนี่ก็จะหาย ถ้าอยากเล่นตลกก็ต้องฝึก ต้องดู และขอร้องว่าคนที่กำลังเริ่มจะดัง อย่าลืมตัว อย่าคิดว่าเฮ้ยฉันดังแล้วอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ ทุกวันเนี่ยคนดังนะต้องหาอะไรให้มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าหยุด ถ้านิ่งอยู่กับที่เมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น